มาครับส่งงานกันเลยครับสำหรับ All New d-max นะครับคันนี้ติดตั้งหลังคา แครี่บอย นะครับเป็น แครี่บอย รุ่น G3 นะครับมาดูนะฮะเสมอหลังเก๋งเลยนะฮะแบบนี้ฮะคันนี้เพิ่มเติมออปชันนะครับด้วยการติดฟิล์มเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ติดกั้นหน้าแบบนี้ฮะ คันนี้ไม่ซีลหัวเก๋งนะครับ ไม่ซีลหัวเก๋งจะเห็นว่าไม่มียางหีบเพลงนะครับแบบนี้ คันนี้ล็อกผ่านรีโมทด้วยนะครับใช้ระบบเดียวกับตัวรถเลย รุ่นนี้มีออปชันพิเศษเดินห่างรถและประตูล็อกเองนะครับก็จะล็อกฝาท้ายไปด้วย นะครับตอนนี้ล็อกแล้วนะครับ นี่ฝาท้ายเปิดไม่ออกนะครับ อันนี้มีไฟหรี่นะครับแล้วก็ไฟเบรกบริเวณนี้ G3 นะครับไฟเบรกตัวนี้ด้วยนะครับเปิดฮะ กดคลายล็อกนะครับ นี่ฮะฝาท้ายเปิดแล้วนะครับ มาดูกันครับ ด้านใน ไฟใหม่นะครับเป็น LED นะครับรวมถึงหุ้มหนังใหม่นะครับ อันนี้ขอหุ้มเป็นสีครีมนะฮะ จัดให้ตามคำขอฮะติดตั้งแบบใช้ฮุกล็อกแบบนี้ฮะไม่เจาะตัวรถนะครับ ด้านหน้าเป็นกั้นหน้านะฮะอันนี้ทดสอบกันน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงทดสอบน้ำรั่วให้แล้วนะฮะ นี่ฮะที่น้าบอกติดตั้งแบบใช้ฮุกล็อกนะฮะ ไฟในเก๋งก็เป็น LED แบบนี้นะครับ โอเคจะได้ยินเสียงล็อกซ้ำนะครับเพราะเรายังไม่ได้เปิดนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะฮะตอนนี้เปิดได้นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะนะกดคนเดียวได้มีคนช่วยถ่ายนะครับกดล็อกฮะ กดล็อกแล้วเปิดไม่ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ยังมีกุญแจให้ด้วยนะครับใครสนใจนะครับสำหรับหลังคา แครี่บอย นะครับ G3 ติดตั้งใน All New d-max นะครับปีตั้งแต่ 2020 ขึ้นมาเลยนะฮะตัวนี้ 2025 ก็ใช้ได้ครับสวยนะฮะตรงรุ่นแบบนี้ใครสนใจก็ inbox มาสอบถามน้าได้นะครับหรือโทรได้ตามที่เบอร์นี้เลยนะครับ หรือจะ inbox มาสอบถามทาง Facebook ก่อนได้เลยนะครับ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ